สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีกรกฎค่ะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกรกฎ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎคะ เก้าไม้เท้า นี่คือสัญญาณของการ ปกป้องนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีกรกฎ The World สวยงามมากๆที่สุดเลย คุณถูกปกป้องด้วยพลังงานของ นางฟ้า คุณถูกปกป้องด้วยพลังงานของจักรวาลที่สวยงามมากๆเลยนะคะ สามไม้เท้าเกิดขึ้น 10 ถ้วยเกิดขึ้น 1 ถ้วยเกิดขึ้น สวยที่สุด 10 ถ้วย Family Love นะคะ Blessing Emotions Relationships Intuition สวยงามมากเลยนะคะ คุณถูกปกป้องด้วยพลังแห่งนางฟ้า ถูกปกป้องด้วยพลังงานของจักรวาลนะคะ เชื่อว่าในสิ่งที่คุณอธิษฐานถึงสิ่งที่คุณรอ แล้วก็ความดีงามในตัวตนของคุณชาวราศีกรกฎกำลังปกป้องคุณนะคะ ไกด์คุณให้คุณได้เดินหน้าไปสู่ความสำเร็จในชีวิต คุณกำลังที่จะได้ขยับขยายเปลี่ยนแปลงเติบโตในทิศทางของ งานของการเดินทางเฉลิมฉลองที่กำลังจะเกิดขึ้นเห็นไหมคะ การโยกย้ายสู่ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตสิ่งใหม่ๆไลฟ์สไตล์ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ งานที่จะมา การเดินทางที่จะมาที่การโยกย้ายนะคะที่อยู่ที่อาศัยเป้าหมายของคุณที่รอคอยกำลังจะประสบความสำเร็จขอให้คุณมั่นใจนะคะ คุณเป็นที่รัก คุณเป็นที่รักของจักรวาล คุณเป็นที่รักของพระเจ้า คุณเป็นความสามารถในตัวตนของคุณ นี่คือก้าวไม้เท้านะคะ คุณเชื่อมั่นในตัวเอง ขอให้คุณเชื่อมั่น ขอให้คุณมั่นใจในตัวเอง ประสบการณ์ที่คุณมีอยู่ตอนนี้ คุณเจออะไรอยู่ก็ตาม แต่มันคือประสบการณ์ที่คุณกำลังได้เรียนรู้ ไม่ว่าคุณจะล้ม คุณจะท้อ คุณจะเคยเจ็บเสียใจอะไรอยู่ตอนนี้ก็ตาม มันคือประสบการณ์อันมีค่ามากๆ ที่จะพาคุณเดินก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จ การเฉลิมฉลองชีวิต โอกาสใหม่ๆ การ ไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จในชีวิตที่ดีกว่านะคะ วิชั่นใหม่ๆ ทัศนคติใหม่ๆในอนาคต หรืออะไรบางอย่างที่แบบ เป็นสิ่งใหม่ค่ะที่จะเข้ามาหาคุณ วิชั่นใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา เหมือนกับว่า ถ้าคุณ ได้เปลี่ยนงาน มันอาจจะเป็นงานที่แตกต่างจากที่คุณเคยทำแบบนี้ค่ะ แต่มันคืองานที่ท้าทาย มันคืองานที่ทำให้คุณไปสู่คำว่าความสุขความอุดมสมบูรณ์ ไปสู่ความสำเร็จในชีวิต ไปสู่ก้าวสิ่งใหม่ๆให้กับคุณนะคะ หรือความรักแบบเนี้ย คุณจะได้เจอความรักที่แบบ อาจจะไม่ได้คาดหวังในความรัก แต่คุณรู้สึกว่าคุณมีความเชื่อแล้วก็ความหวังในใจเหมือนรอคอยใครสักคน คุณก็ได้เจอใครที่เกินที่จะฝันในความรักเช่นกัน เพราะเขาคนนี้มาพร้อมกับคำว่าครอบครัว คำว่าเรา คำว่าความสำเร็จ คำว่า support นะคะ คำว่าดูแล take care และเป็นความรักที่เป็นคนที่ใช่ของคุณ คนที่ใช่ คนที่ปลอดภัย เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีเสน่ห์ นะคะ เพราะฉะนั้นปล่อยจอยอารมณ์ความรู้สึกของตัวตนของคุณ สิ่งใดที่คุณกำลังเกิดปัญหาเกิดทุกข์อยู่ก็ตาม มันคือเหตุการณ์หนึ่งที่มันเกิดจากผลลัพธ์ที่เราทำไว้ หรือว่าสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้น ขอให้เชื่อในสัญชาตญาณของคุณว่าคุณมีความสุขนะคะ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณที่คุณได้เป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณที่คุณมาไกลถึงขนาดนี้ ขอบคุณนางฟ้าที่ปกป้องคุณ ที่ไกด์คุณนะคะ intuition ของคุณ ความรู้สึกของคุณกำลังพาคุณไปสู่ enjoy ในชีวิตที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้น แน่นอนนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้โอกาสนะคะในการทำธุรกิจหน้าที่การงานการเติบโตในต่างแดนในการต่างประเทศ การเดินทางไกลท่องเที่ยวรอบโลก หรือว่าการได้เข้าสู่อิสรภาพของความสำเร็จนะคะ การทำงานหรือกิจการที่เกี่ยวพันกับต่างประเทศ หรือว่า มีความเป็นธรรมชาติ หรือเกี่ยวพันกับแม่น้ำนะคะ อะไรแบบนี้จะดีมากๆเลยสำหรับคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณรอมันคือความสุขจริงๆ ความสุขความท้าทาย แล้วก็สิ่งที่เป็นสิ่งที่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะคะ ยิ่งนำพาให้คุณ active ตัวเองไปสู่ทิศทางของสิ่งใหม่ๆ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่เข้ามาหาคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีนะคะ สิ่งที่เคยแบบไม่เคยลองหรือว่าสิ่งที่คุณชอบอะ ที่คุณชอบทาน ที่คุณชอบทำแบบนี้จะทำให้คุณได้ต่อยอดไปสู่ธุรกิจนั้น งานนั้น จ็อบนั้น อะไรแบบนี้นะคะ control พลังงาน sensitive อะไรบางอย่างในตัวเองนะ ถ้าอยากบอกอะไรกับชาวราศีกรกฎนะคะ The High Priestess เชื่อในสิ่งที่คุณเป็น เชื่อใน intuition ของคุณ คุณมีความงดงามมากๆในตัวเอง คุณมีปรัชญา คุณมีภูมิปัญญาที่ติดตัวมาของคุณ ทั้งความสามารถพิเศษ พรสวรรค์และพรแสวงนะคะ สิ่งใดที่กำลังฉุดรั้งให้คุณไปสู่ทิศทางที่แย่ ที่ไม่ดี ดึงตัวเองกลับมาให้เป็นตัวของตัวเอง คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณกำลังใช้ตัวเอง ใช้ความสามารถของตัวเอง ใช้การค้นหาตัวตนของคุณ ได้ connect กับ Higher Self ของคุณ เพื่อที่จะพาคุณไปสู่ทิศทางการเปลี่ยนแปลงความรุ่งเรืองของชีวิต ที่ไปสู่โลกใหม่ สิ่งใหม่ๆของคุณนะคะ ธรรมชาติจะฮีลใจคุณ ความแตกต่างของวัฒนธรรมแตกต่างในด้านอื่นๆ จะทำให้คุณได้เปิดประสบการณ์ที่เป็นเป้าหมายใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ทำให้คุณได้ว้าว ทำให้คุณได้ทึ่งกับ โลกใบนี้ที่รอให้คุณค้นหาอยู่นั่นเอง ไพ่ออกมา2ใบ ดูสิ อู้ 1เหรียญ สวยงามมากเลย 10ถ้วยขึ้น2ใบนะคะ กรี๊ดนะคะ ชาวราศีกรกฎ นี่คือ 10ถ้วย ไม่ใช่10เหรียญค่ะ 10ถ้วยขึ้น2ใบ แล้วก็1เหรียญนะคะ คุณกำลังได้1เหรียญคือคุณกำลังเติบโต มากๆ คุณกำลังได้สร้างโอกาสนะคะ คุณกำลังได้โอกาสในการเติบโต คุณกำลังสร้างโอกาสในการเติบโตของตัวเองด้วย อย่ายอมแพ้ชาวราศีกรกฎ ไม่ว่าคุณกำลังพิสูจน์อะไร ในตัวเองอยู่ตอนนี้ คุณกำลังพิสูจน์ความอุดมสมบูรณ์ความสุขของชีวิต คุณกำลังพิสูจน์เรื่องของการเงินอยู่ คุณพิสูจน์ในเรื่องของการเติบโตของคุณอยู่ในเรื่องของการเงินนะคะ ที่มีเงินทองไหลมาเทมา มีเงินเข้ามาหลายกระเป๋า มีการเก็บเกี่ยวตลอดทั้งปีนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงขาขึ้น หรือว่าเป็นช่วงที่ ท้าทายความสามารถ ท้าทายความละเอียดอ่อน ท้าทายความละมุนละไม กับความสุขที่คุณได้ทำ กับความสนใจ กับความตั้งใจ กับสิ่งที่คุณชอบ กับสิ่งที่คุณรู้สึกถนัด แล้วก็ทำสิ่งนั้นได้อย่างเต็มที่และตลอดไป มันทำให้ทำงานทำเงินให้กับคุณมากๆเลยนะคะ เชื่อว่าคุณมีสิ่งที่คุณตามหาและค้นหาอยู่ อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นะคะ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวคุณเอง คือความตั้งใจ ทำและชอบ ทำแล้วมีความสุข และทำได้อย่างยืนยาว นั่นคือการต่อยอดไปสู่ทิศทางด้านการเงินของคุณ และเป็นสิ่งที่คุณถนัด เป็นสิ่งที่คุณเชื่อมั่นในตัวเอง และตัดสินใจในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขและโล่งจริง อย่างที่บอกว่าอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องเป็นทุกข์หรือว่าลังเลถอยกลับมาเป็นตัวของตัวคุณเอง คุณมีโอกาสที่ดีรอคุณอยู่มากกว่า เงินกำลังจะมาหาคุณ ของขวัญ สิ่งที่มีคุณค่าล้ำค่ากำลังจะมาหาคุณ คำว่าครอบครัวนะคะ คำว่าคู่รักคนรัก คุณกำลังโชคดี คุณโชคดีมากนะคะ ขอให้คุณดึงดูดตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเอง แล้วก็บอกตัวเองว่าคุณโชคดี คุณเป็นคนที่โชคดี แล้วคุณจะได้รับสิ่งที่โชคดีเข้ามาหาตัวเอง วางสิ่งที่คุณรู้สึกว่าอึดอัด สิ่งที่เป็นลบๆออกไปนะคะ The Emperor เพราะคุณคือจักรพรรดิที่ใหญ่มาก ทุกคน The World ขึ้น2ใบ ชาวราศีกรกฎ คุณกำลังได้รับโชคดีจากความสำเร็จในงาน ในเงิน ในของขวัญแสนวิเศษที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้เติบโตเป็นเจ้าคนนายคนนะคะ ได้ทำธุรกิจ ได้ทำการงาน ได้ดูแลครอบครัว ได้ปกป้อง ได้เติบโตมากๆ นี่คือจักรพรรดินะคะ และนี่คืออัศวินดาบ คุณกำลังเผชิญความสำเร็จ คุณกำลังเผชิญกับความอดทนกับตัวเอง อดทนกับการสร้างตัวเอง อดทนกับการสู้การลุยกับตัวเอง ไม่ทุ่มเท ไม่สู้ ไม่ลุย ก็จะไม่ได้สิ่งสิ่งนั้นมา เพราะว่าคุณรู้ว่าอิสรภาพของคุณสำคัญมากๆ คุณไม่ต้องการความกดดันนะ คุณอยากที่เป็นตัวของตัวเอง ใช้ชีวิตที่สุขสบาย มีความสุข เกิดจากความจริงของชีวิตจริงสู่อิสรภาพจริงๆนะคะ ไม่ใช่อิสรภาพแบบมีความอึดอัดกดดันอะไรแบบนี้ อิสรภาพมีทิศทางด้านเวลาอารมณ์ สุขภาพ ไลฟ์สไตล์การเดินทางนะคะ การเป็นตัวของตัวเอง หรือว่าการเฉลิมฉลองไปสู่การท่องเที่ยว การปลดปล่อย ปลดล็อกตัวเองนะคะ ในทิศทางในด้านนั้นๆที่คุณต้องการ 10 ไม้เท้า ทำงานหนักแล้วทุ่มเทแล้วก็ผ่อนคลายด้วยการใส่ใจสุขภาพตัวเราเองด้วยนะคะ อะไรที่แบกรับคิดเยอะคิดมาก อะไรแบบนี้ก็ผ่อนคลายด้วย กลับมาเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ใจเย็นๆนะคะ จะทำอะไรบางอย่างก็ต้องรัดเข็มขัดไว้ในช่วงนี้ประมวลผลนะคะ ว่าคุ้มได้คุ้มเสียไหมนะ เก็บรายละเอียดของ ในงานในสิ่งนั้นที่ทำรอบคอบนะคะ ในทุกๆเรื่อง เพราะว่าความวุ่นวายในชีวิตของเราทำให้เราไม่มีสติไม่มีสมาธิกับตัวเราเองนะคะ เช่นกัน เพราะฉะนั้นคุณกำลังเผชิญความจริงของชีวิตอยู่ คุณกำลังได้โอกาสได้โชคดีมากๆ ที่จะผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าการเดินทางนะคะ จะทำให้คุณได้โชคดีและมีข่าวดีสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังได้รับการติดต่อนะคะ การเคลียร์การเผชิญหน้ากับความจริงนะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นและความจริงนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจะทำให้คุณได้ตัดสินใจไปสู่อิสรภาพไปสู่การวางแผนจัดการระเบียบของชีวิตเพื่อก้าวไปสู่สิ่งใหม่ของตัวเอง ก้าวไปสู่ความมั่งคั่ง มั่งคั่ง นี่คือ 10 ถ้วย ความอุดมสมบูรณ์ โอกาสที่ได้มาสร้างความอุดมสมบูรณ์ความสุข แต่มันต้องทำหนักกว่านั้นนะ ทำหนักทำเหนื่อยกว่านั้นนะ ถึงจะได้ความมั่งคั่ง ถึงจะได้บ้านนะคะ ถึงจะปลดหนี้ปลดสินอันก้อนใหญ่ได้ คือ 7 เหรียญแล้วอะค่ะ มันจะต้องเป็น 10 เหรียญอะ 10 เหรียญในความมั่งคั่ง เติบโตที่มากกว่า เพื่อป้องกันความเสี่ยงอะไรบางอย่างในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น นะคะ มันเหมือนกับว่าบางอย่างกำลังนำพาคุณไป ให้คุณได้เติบโตขยับขยายไปสู่ในด้านอื่นๆ ตอนนี้อาจจะไม่มีแพลน ไม่มี อยากจะทำอะไร แต่ว่าสัญชาตญาณของคุณจะพาคุณไปนะคะ ไม่ว่าอาจจะเป็นการเติบโตในด้านธุรกิจนะคะ ไม่เคยทำธุรกิจก็ได้ลองทำ ไม่เคยเปิดร้านเล็กๆก็ได้ทำอะไรแบบนี้นะคะ 1ถ้วยสวยงามมากๆเลยนะคะทุกคน และนี่คือ The Sun โอ้โห สวยงามที่สุดชาวราศีกรกฎ คุณกำลังเริ่มต้นด้วยความสุข คุณกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ The Sun คือชีวิตใหม่ ความสดใส เส้นทางใหม่ของชีวิต การเฉลิมฉลอง ความสุขที่ไม่น่าเชื่อ ความจริงที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Sun คุณกำลังได้เริ่มต้นความสุขของชีวิต ได้พบเจอสิ่งที่คุณตามหา ไม่ว่าจะเป็นคนรักงานเงิน การเติบโต ไลฟ์สไตล์ของชีวิตอิสรภาพของคุณ การเฉลิมฉลองของคุณ คุณจะมีความสุขสดใส มีความอ่อนเยาว์ มีความเด็กลง ได้ทำในสิ่งที่คุณฝันและตั้งใจ ความฝันของคุณจะกลายเป็นจริง และเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆ เพราะ The Sun เกิดขึ้น ขณะนี้ The Sun แล้วก็ The World 10 ถ้วย เป็นไพ่ที่สวยงามมากๆเลย ชาวราศีกรกฎ นี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกคุณมากๆเลย ขอให้คุณเชื่อ นะคะ ก้าวไม้เท้าคือการก้าวออกไปทำสิ่งใหม่ ผลลัพธ์ใหม่ๆจะเกิดขึ้น เป้าหมายใหม่ๆจะเกิดขึ้น โอกาสใหม่ๆก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณด้วยเช่นกันนะคะ ขอคำตอบของชาวราศีกรกฎค่ะ โอ้โห มั่งคั่ง คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ อุดมสมบูรณ์ อย่างมั่งคั่งมากๆ นี่คือ success ค่ะ คุณจะได้รับข่าวดี คุณจะได้รับความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ชาวราศีกรกฎ นี่คือ marriage ค่ะ โอ้โห คุณจะได้แต่งงาน พบเจอเนื้อคู่ พบเจอคนรักความรัก ได้แต่งงานมีลูกนะคะ ได้พบเจอคู่แท้คู่ชีวิตจริงๆที่เข้ามา คุณกำลัง lucky in game lucky in love นะคะ ชาวราศีกรกฎนะ งดงามมากๆ bridge successful out successful overcoming a problem นะคะ ปัญหาของคุณจะถูกแก้ไข นี่คือสะพานแห่งความสำเร็จ สะพานแห่งการก้าวไปสู่ความสำเร็จของคุณ ปัญหาของคุณจะถูกแก้ไขนะ ใจเย็นๆนะคะ เบลระฆัง คุณจะประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงหน้าที่การงาน ตำแหน่งในทิศทางในด้านนั้นๆที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณเคยอธิษฐานไว้หรือว่า ตีระฆังไว้แล้วโด่งดังมากๆนะคะ บอกว่าจะประสบความสำเร็จไหม จะมีเงินล้านไหม สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้น warning นะคะ problem เตือนปัญหาอนาคตอันใกล้นี้จะมีปัญหาเกิดขึ้นกับคุณนะ ใจเย็นๆ warning อะไรคะ ไพ่จะ warning อะไร ไหนดูซิ ขยายดูซิ ไพ่ warning อะไรคุณ hand ความช่วยเหลือ ไกด์ คุณอาจจะต้องขอความช่วยเหลือ ขอคำปรึกษาจากใครบางคนนะคะ ขอขยายอีกสักใบค่ะ โอ้โห การเฉลิมฉลอง ความรักอาจจะเป็นความรักก็ได้นะ ที่คุณจะได้ไกด์ในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ได้แบบมีที่ปรึกษาสำหรับการทำงานทำธุรกิจหรือว่าความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเอง บางอย่างต้องแบบขอคำแนะนำที่ปรึกษาปรึกษาเพื่อนครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรอะค่ะทุกคนต้องใจเย็นๆอย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายนะต้องหาข้อมูลศึกษาปรึกษาหารืออะไรแบบนี้นะคะ คุณกำลังเติบโตมากๆ ชาวราศีกรกฎสวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ